คาถาบูชาดวงประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน หนึ่ง คาถาคนเกิดวันอาทิตย์ อวิสสุนุสสานุสติ ชื่อพระคาถาพระนารายณ์แปลงรูป ใช้ทางเมตตามหานิยมก็ได้ สวดวันละหกจบ สอง คาถาคนเกิดวันจันทร์ อริชาคจะระสา ชื่อคาถากระทู้เจ็ดแบก ใช้ทางคงกระพัน สวดวันละสิบห้าจบ สาม คาถาคนเกิดวันอังคาร ติหังจะโตโรทินัง ชื่อคาถาฝนแสนหา ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละแปดจบ สี่ คาถาคนเกิดวันพุธกลางวัน ปิสัมระโล ปุสัพพุทธ ชื่อคาถาพระนารายณ์เกลื่อนสมุทร ใช้เสกปูนสูตรผีสวดวันละสิบเจ็ดจบ ห้า คาถาคนเกิดวันพุธกลางคืน คะพุทธปัน ทูธรรมวะคะ ชื่อคาถาพระนารายณ์พลิกแผ่นดิน ใช้แก้ความผิดต่างๆ สวดวันละสิบสองจบ หก คาถาคนเกิดวันพฤหัสบดี พระสัมสัมวิสเทพะ ชื่อคาถาพระนารายณ์ตรึงไตรภพ ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละสิบเก้าจบ เจ็ด คาถาคนเกิดวันศุกร์ วาโถโนอะมะมะวา ชื่อคาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์ ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละยี่สิบเอ็ดจบ แปด คาถาคนเกิดวันเสาร์ โสมานะกริธาโท ชื่อพระคาถาพระนารายณ์ถอดจักร ใช้ทางถอดคุณไสยศาสตร์ สวดวันละสิบจบ ถ้าสวดเป็นประจำทุกวันจะเกิดมงคลชีวิตและบันดาลโชคลาภคุ้มครองภัย